สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ไอ้เลิงนะครับ ไอ้เลิงกับน้องตูนครับ มื้อนี้น้องตูนได้เฮ็ดทอดดิบให้ไอ้เลิงลาวกินนะครับ เดี๋ยวสิให้ไอ้เลิงลาวเว้าสู่ฟังว่าเป็นจั่งใดทอดดิบ
ครับ เหตุการณ์ที่ทอดดิบก็คือมันเป็นแบบนี้ครับ
เป็นจั่งใดพี่ ว่ามาดู
อีกผู้หนึ่งนั่นกำลังสิทอดเนื้อ เอาเนื้อลงในน้ำมันแล้ว พอดีมีธุระด่วนกะทันหัน
เพิ่นฟ้าวไปแล้วเนาะ
เพิ่นฟ้าวไป ก็เลย เนื้อก็เลยเอาใส่ไว้ในกระทะ ก็ปิดแก๊ส สรุปแล้วหลานก็เลยบอกว่า ลุง ลุงกินเนื้อทอดบ่ ผมก็ตอบอย่างมั่นใจ
กิน
กินครับ กิน หลานก็เอามาให้
ตักเลยบ่
บ่ตักละครับ หยิบเลยล่ะ กินกับข้าวเหนียวแซ่บ
แซ่บขนาดเลย
จานเลยแล้ว บัดนี้พอคนทอดกลับมาก็เลยเว้าให้ฟังว่าเนื้อทอดอ้ายกินหมดแล้วเด้อ บ่ได้จ่งไว้ให้แล้ว เอ้า เนื้อมันทอดบ่ทันสุกเด้อนั่น เอ้า มันเป็นหยังคือทอดบ่ทันสุก โอ้ เอาลงกระทะจุ่มน้ำมันแล้ว พอดีมีธุระจะต้องไปก็เลยได้ปิดแก๊ส นี่แหละฉายาคำว่าทอด
บ่เด้อ ภาษานั้น ก้อยดิบไม่กินแล้ว กินบ่แล้ว
ก้อยดิบก็ยังกินมาแล้ว กินทอดดิบสิเป็นหยังไป
เป็นจั่งใดวะดิ ทอดดิบ
สิเป็นจั่งใด นี่แหละคือทอดดิบ
<laughs> อำลาพาจากพี่น้องแต่เพียงส่ำนี้